Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมไฟต์การชกล่าสุดของยอดนักชกชาวไทยจากแดนอีสานใต้อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์อย่างบัวขาวบัญชาเมฆถือว่าเป็นไฟต์ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นการชกในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่นะฮะพบกับยอดนักชกชาวคองโกนะฮะ ไอมานไนเนสซึ่ง คู่นี้นะครับเคยพบกันเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นบัวขาวก็ชนะไปนะครับในยกที่หนึ่ง โดยที่ไอมานไนเนสนะครับไม่พอใจเพราะว่าเป็นการชกที่ กรรมการ สรุปนะครับยุติการชกเร็วเกินไปแล้วก็ไฟต์นี้นะครับห้า ปีที่รอคอย ไอมานไนเนสในวัย สามสิบสี่ ปีส่วนบัวขาวนะฮะวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นการชกในกติกามวยคิกบ็อกซิ่งนะฮะ สามยกนะครับแล้วก็พักหนึ่งนาทียกที่หนึ่งขึ้นมานะครับบัวขาวบัญชาเมฆ เนี่ยนะครับไอมานพร้อมกับความแค้นพร้อมที่จะจัดเต็มกับบัวขาวนะฮะยกที่หนึ่งขึ้นมานะครับบัวขาวมีถีบซ้ายนำไป พยายามเดินเข้าหา โอ้โหแล้วก็แข้งซ้ายดอกนี้ไปที่ลำตัวไอมานก็พยายามที่จะโต้คืนมา บัวขาวนะครับในวัยที่สี่สิบเอ็ดมีแข้งซ้ายสูงๆดอกนี้ ก็ยังติดอยู่นะครับถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะสำหรับบัวขาวเดินบี้เข้าหาไอมานโต้คืนมา มันหนึ่งสอง เนี่ยนะครับรูปร่าง ได้ชัดโอ้แล้วก็ดอกนี้นะครับ ตัดไปนะฮะก็กรรมการไม่ว่าอะไร กิจกรรมคิกบ็อกซิ่งนะครับห้ามละคอตีเข่านะฮะซึ่งเข่าได้ครั้งเดียวโอ้โหแล้วก็เจอหมัดขวาดอกนี้นะครับโอ้โหนะครับ หมัดขวานะครับเลยศีรษะไปนะครับเป็นโอเวอร์เฮดดอกนี้ไอมานโดนไป หนึ่งนับแล้วนะ นี่นะครับในยกที่หนึ่งนะครับเหมือนนะจะซ้ำรอยหรือเปล่าเพราะว่ารอบที่ผ่านมาก็โดนจังหวะนี้เหมือนกันฮะ โดนไปหนึ่งนับนี่นะฮะรูปร่างชัดเจนนะครับส่วนสูง ความฟิตบัวขาวก็ถือว่า
น่าจะยังหลอนจากห้าปีที่แล้วอยู่แล้วครับ
ต้อง ระวังนะฮะเพราะว่าไอมานนายมาพร้อมกับความแค้นแล้วก็
นะครับว่าแม่จะทำยังไงดี
พยายามบี้นะฮะ
ยังมี
วงในเดินเข้าหาดอกนี้มีแข้งขวาไป
เขาได้แก้ เจอเตะล่างอีก
บัวขาวถีบซ้าย
เอาละครับเตะโดนหมัดอีกแล้ว
มีแข้งหมัดขวาดอกนี้แล้วก็จังหวะที่ไอมานพยายามจะเข้าวงในให้ถึงตัวบัวขาว
อันตรายครับ
กรรมการ
ตอนนี้นี่บัวขาวเนี่ยเหมือนว่าจะ
แยกก่อนครับ ไอมานครับหลังจากที่โดนไปหนึ่งนับแล้วบัวขาว
ขยับ
มีแข้ง
ขวาอีกแล้วครับนี่ครับ
หมัดดอกนี้
จังหวะการป้องกันตัวของเนเนสนี่
ประมาทไม่ได้นะครับสำหรับไอมานนายเนสนักชกนะครับชัยยาสิงโตจากคองโก
ปักหมัด ดีเลยครับ ล็อกขึ้นไป บีบน้ำหนักลงมาอีก
โอ้โหนี่นะครับ
ครับจากที่เคยชก
ช่วงตัวก็ถือว่า
เนี่ยดูมีความเร็วมาก
เสียเปรียบนะครับสำหรับบัวขาว
จังหวะออกหมัดก็
นี่นะครับพยายามไม่ให้ ไอมานเข้าใกล้นะครับแล้วก็โอ้ยจิ้มนะครับอัปเปอร์คัตซ้ายของไอมาน ดอกนี้บัวขาวจิ้ม หมัดลำตัวโอ้โหอัปคัตขึ้นแล้วก็หมัดซ้ายขวาของบัวขาวจังหวะนาทีทองดอกนี้นะครับอัดบี้เข้ามุม แบบนี้กรรมการก็มาแย่นะครับถือว่าไม่รีบนะบัวขาวยกที่หนึ่งได้ไปหนึ่งนับแล้วแต่ก็ประมาทไม่ได้นะสำหรับ นักชกคองโกคนนี้ มีจิ้มหมัดซ้ายนะไอมาน บัวขาวเดินมีแข้งซ้ายหลุดไปดอกนี้ นะครับ ต้องแยกก่อนฮะสำหรับกรรมการเพราะว่าคิกบ็อกซิ่งไม่จำเป็นต้องกอดกันนะฮะสามยกนะฮะ มีเท่าไหร่ต้องใส่มาให้หมดนะครับสำหรับ กติกามวยคิกบ็อกซิ่ง เดินเข้าหาบัวขาวเตะพับในไปแล้วก็ตามด้วยหมัด ไอมานมีโต้ขึ้นมาจิ้มขวาลำตัวหมัดซ้ายลำตัวดอกนี้แล้วก็หมดยกที่หนึ่งถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับบัวขาว นี่นะครับ มาชมการชกในยกที่สองนะครับเนี่ยนะฮะ หลังจากได้ไปหนึ่งนับแล้วนะครับไอมานในเนสต้องแก้เกมบัวขาวนะครับ บัวขาวก็ยังเดินเหมือนเดิมนะ รูปร่างชัดเจนนะครับส่วนสูงของไอมาน เจ้าสิงโตจากคองโก
ห้าปีเนี่ยกลับมาหลอกหลอนนายเนสอีกแล้วนะครับ
นี่นะครับถือว่าเป็น โอ้โหรวมหมัดไปที่ลำตัวของบัวขาวโอ้โหหมัดบนล่างเลยนะไอมานนายเนสบัวขาว โดนนะครับจังหวะนี้
โอ้โหเอาครับยกนี้นี่ดูเหมือนจะ
มีโอ้โหแข้งซ้ายของบัวขาวไป
นายเนสเดินลุย
หมัดของไอมานพยายามโต้คืนมา
บัวขาวเองนี่ก็ ไม่รีบครับ
บัวขาวเดินฮะ
ได้ค้ำไปแล้วหนึ่งนับ
มีจิ้มโอ้โหหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งหลุดไปนิดหนึ่ง
จังหวะนี่ยังหนักแรงนะครับ ออกแบบสุดแรงทุกลูก
นี่นะครับบัวขาวโอ้ยหมัดขวาเฉียวไปนิดหนึ่ง
ปิดกั้นการเดินของเนเนสได้เลยครับ ตอนนี้นี่
ถือว่า
จังหวะไม่ได้ครับ
บัวขาวยังฟิตอยู่นะครับ
แล้วครับ
มีแข้ง
ตัดล่างเอาซ้าย
แลกกันเดือดเลยนะครับมวยคิกบ็อกซิ่งสามยกนะฮะโอ้โหเข่า แข้งเข่าไปที่ลำตัวไอมาน
ของบัวขาว ตี
ไม่สะทกสถานเลยนะฮะยังแข็งแกร่งเลยนะครับสำหรับไอมานไนเนสคนนี้ บัวขาวเดินเข้าหาเหมือนเดิมฮะมีหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งดอกในโอ้โห เนี่ยนะครับรัวๆเลยนะครับ
นายเนสครับ
บัวขาวอาวุธแบบ จัดเต็มเลยนะ
เจอหมัด
เป็นการชกคิกบ็อกซิ่งอาจจะเป็นไฟท์นะครับสุดท้ายที่ประเทศไทยก็ว่าได้นะฮะสำหรับบัวขาวด้วยวัย สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมตัวชกมวยสากลกับ ปาเกียวโอ้โหเนี่ยนะครับหมัดไปแล้วนะหมัดอีกดอกหนึ่ง
วันนี้นี่ถือว่า
นี่นะครับนาทีนี้อัดเข้ามุมเจอหมัดขวานะครับไปที่หน้าเลยนะบัวขาวอัด ว่ายังไงครับจังหวะนี้เอาอยู่หรือเปล่าไม่อยู่นะโอ้โหบัวขาว
แล้วมันมันวันนี้นี่ต้องบอกว่ามันมีวินาทีทอง
นี่นะครับ ช่วงตัวนะครับ ไอมานก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับยาวกว่า
คือระบบการป้องกันตัว
แต่ความหนักอาวุธหนักอยู่ที่บัวขาว
นี่ครับ
เดินเข้าหานะครับบัวขาว
ของเรานี่วันนี้นี่
โอ้โหบัวขาวก็โดนเหมือนกันนะ นี่นะครับ
เกินครับ
หมัดซ้ายนำแล้วก็ตามด้วยขวานะครับสำหรับไอมานบัวขาวมีแข้งครับหมัดสลับกับแข้ง
เดินครับ
มีพับในสวนไปคืนไอมานโอ้โหจังหวะนี้นะครับยังแข็งแกร่งชัดเจนเลยนะฮะไอมานในเน็ต
โต้เป็นระยะนะครับ
แม้ว่าจะเจอหนักๆ
บัวขาวก็เดินฮะ
ไม่หล่นแล้วยกนี้
นี่นะครับอาวุธหลากหลายเหมือนกันนะครับ
ยิงหมัดนี่ฮะ
จังหวะเห็นชัดเจนเลยนะครับ
ตัวขึ้นบนครับบัวขาว
ความยาวของไอมานทำให้บัวขาวต้อง
เนสไม่ทำครับเห็นบัวขาว
ลำบากนิดหนึ่งนะในการออกอาวุธต้องเดินเข้าวงในฮะ
บัวขาว
ไปหาเลยครับ อยู่วงนอกนี่นะครับโอ้โหหมัดหนึ่งสอง
เจอเกี่ยว
ไปที่ใบหน้าบัวขาวแล้วก็นะครับ จับล้มลงไป
มือชกต่อครับ บัวขาว
นี่นะครับไอมานพยายามแก้เกมให้บัวขาวเดินเข้านะครับ
เดินครับ
เพราะว่าถ้าอยู่ระยะ
เจอหมัด overhead อีกแล้วครับตีต่อย
ห่างนี่ไอมาน
คล่อมไป
ได้เปรียบ เดินเข้าหาเหมือนเดิมฮะแล้วก็หมดยกที่สองถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับไอมานในยกที่สองยกนี้มาชมการชกในยกที่สามยกสุดท้ายนะครับ
ถือว่ายังแกร่ง
ชกสามนาทีพักหนึ่งนาทีนะสำหรับกติกาคิกบ็อกซิ่งห้ามล็อกคอตีเข่า สามารถตีเข่าได้หนึ่งครั้งนะฮะ
นี่ก็มีหมัดขวาสวยๆหลายหมัด
ยกที่สามขึ้นมาโอ้โหโดนทักทายไปอย่างแรงนะฮะบัวขาว
จะสามารถ
เจอเตะพับนอกไปจะสวนโอ้โหกระโดดเข่าดอกนี้
บัวขาวได้หรือไม่
นี่นะครับบีเลยนะสำหรับไอมานยกที่สามมาแล้ว
ทางเลือกมีไม่เยอะมากครับในเนสครับ
เดินเข้าหาบัวขาว นี่นะครับ อาวุธมารัวๆเลยนะมวยคิกบ็อกซิ่งไม่ต้องลีลาเยอะ
ต่อย คืนแล้วก็ เตะซ้ายครับ
หูเตะพับในตามด้วยหมัด
ที่ต้นขาครับโดนหมัดแกว่งอีกแล้วครับ
นี่นะครับ พยายาม
ในเนสไม่รู้จะ
เข้าหาแล้วนะครับยกที่สาม
ตำรารับแบบไหนดีครับ
บัวขาวก็นะครับยังไม่แสดงอาการหูเจอหมัดขวาไปที่ใบหน้าเหมือนเดิมนะครับไอมานบัวขาวโอ้โหรัวแลกหมัดกันจังหวะนี้
มาดี
บัวขาวนี่ได้ลุ้นได้เชียร์ทุกหมัดเลยครับ
การแยกอีกทีหนึ่ง
ขยับ
เดินจิ้มไป
ยิงหมัด
ลำตัว
โอ้นายเนสกลายเป็นว่าไม่มีที่เหน็บไปแล้วครับ
นี่ครับบัวขาวถือว่าพละกำลังค่อนข้าง
นี่ฮะ
ยังเสมอนะ
ดูเอาครับโดน
เสมอต้นเลยนะครับ
เตะขึ้นบนอีก
มาแล้วมีหมัด
ดูครับแม่อายุนี่ห่างกันพอสมควร
โดนสวนมาคืนโอ้โหแลกเดือดเลยนะครับจังหวะนี้
โอ้ทีต่อที
เป็นมวยที่โอ้โห สายลำตัวนะครับบัวขาวโดนไป
ที่จะอัดบัวขาวเหมือนกัน
นะครับความดุดันของบัวขาว
คือพี่วัวเดินครับ
แบบไหนก็แบบนั้นเลยนะ
เดิน
นี่นะครับไม่มีผ่อนเลยนะครับโอ้โหอาวุธหนักๆเน้นๆอัดเข้ามุมแบบนี้นะครับ
รับอีกแล้วครับอยู่ที่มุม
มีโต้คืนมาหลุดมาได้
โอ้ยนี่ครับ
ถือว่าทำได้ดีนะไอมานไม่ยอมเป็นเป้าให้บัวขาวอัดเข้ามุมโอ้โหหมัดขวาหน้าสะบัดทีเดียวเหมือนกันนะบัวขาว
โอ้ดูบัวขาวไฟนี้
มาแล้วถีบทำไปถีบอีกทีหนึ่งโดนจับขาไม่เป็นไร
อยู่เลยครับเอาละครับหมัดขวา
เล่นหมัดด้านบนโอ้โหเจอเข่าดอกนี้นะครับนี่นะครับไอมานฟ้องกรรมการเลยนะครับว่าบัวขาวนะครับ
บอกว่าไม่ได้
ดึงคอแล้วก็แทงเข่านะครับกรรมการไม่ว่าอะไรนะครับไม่สัญญาชกต่อแต่ก็ยังมีการประท้วงอยู่นะฮะ
การได้ฟัง
นี่นะครับ
ลุยต่อครับอีกหนึ่งนาที
มันเป็นจังหวะที่ บัวขาวก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะ
ถีบไปก่อนครับถีบอีกทีครับ
ล็อกคอตีเข่านะฮะ
แต่ตอนนี้
ก็เป็นจังหวะ
ไม่เดินแล้วครับ
ออกอาวุธไป ครับเดินเข้าหาเลยนะยกโอ้โหกระโดดเข่า
เข่าลอยของ
สองจังหวะของไอมานเจอหมัดดอกนี้หมัดซ้ายขวา
บัวขาว
แล้วก็มีเลือดกำเดาไหลแล้วนะสำหรับไอมาน เจอหมัดของบัวขาวนี่นะครับต้องปาดเลือดกำเดาที่ใบหน้า
ขาวเข้าไป โอ้ดูสภาพในยกสุดท้ายนี่เป็นนายเนสครับที่
เจออาวุธหนักๆของบัวขาวไปนะครับ ไอมานไนเนส
ออกจะปลอแปรมากกว่าด้วยซ้ำครับนี่ครับเจอหมัดของบัวขาวแล้ว
มีหมัดซ้ายหมัดซ้ายอีกทีหนึ่งไปที่ใบหน้าโอ้โหตรงนี้บัวขาวประเคนหมัดขวา
บัวขาวต่อยซ้ายอีกทีหนึ่ง จะน็อกหรือเปล่าอ้าวยิงซ้าย ลุยลุยต่อครับซ้ายอีกที
โอ้ ย นี่นะครับหลุดไปสองดอก
โอ้โห แม่นายเนสบอบช้ำขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
หนักๆเน้นๆ เจอสวนมาคืนเจอเข่าดอกนี้บัวขาว
พยายามนะครับแต่
โดนเอาคืนนะครับเจอเข่าแหลมๆของไอมาน
พอมันมีเลือด กำเดาไหลนี่ระบบหายใจ
ยกที่สามเดินทางมาถึงช่วงท้ายปลายยกแล้วนะ
โอ้แล้วดูครับยกแข้งยกขาครับพยายามที่จะทำลายจังหวะแต่มันดู
บัวขาวก็ นะครับ ต้องระวังเหมือนกันนะฮะ
เก้ๆกังๆไปหมดครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
นายเนส
เดินไปมีหมัด
ช่วงสุดท้ายครับแล้วก็หมดยกครับ
นี่นะครับหมัดจน นาทีสุดท้ายนะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะ
ยก ยกครับ
นี่นะครับมีการโวยวายนิดหนึ่งนะครับสำหรับไอมาน ไนเยเนสนี่นะครับไม่รู้ว่าพูด
เดี๋ยวเหมือนจะ ครับ
ว่าอะไรนะ
ดูครับ วันนี้นี่ก็ถือว่า
บัวขาวก็เหนื่อยนะครับในวัยสี่สิบเอ็ดปีนะครับมาดูนะฮะ การชูมือ แล้วก็นะครับกรรมการชูมือให้บัวขาวบัญชาเมฆนะครับเป็นการย้ำแค้นให้กับ ไอมานไนเยเนสนักชกจากคองโก
เป็นบัวขาวนะครับที่
อีกครั้งหนึ่งนะครับคงไม่มีครั้งที่สามแล้วนะฮะ
ย้ำแค้นได้อีกหนึ่งครั้งครับ เวลาผ่านไปห้าปี
หายข้องใจเสียทีนะครับสำหรับ
ศึกครั้งนี้นี่จบลงเรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของ
ไอมานไนเยเนส